ฉันคือแม่มดรูซซี่ ฉันชอบเล่านิทาน วันนี้ฉันอยากจะเล่าตำนานปรัมปราของแม่สามีกับลูกสะใภ้ให้ทุกคนฟัง โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะพลังงานบางอย่างออกมาจากหนังสือ โว้ฉายภาพเป็นภาพยนตร์ออกมาเลย ทุกคนรับชมไปพร้อมๆกับฉันนะ ฉันจะเล่าให้ฟัง
ข้าคือเทพีวีนัส ข้ามีความงามเป็นเลิศ ใครๆก็ต้องบูชาในความงามของข้า
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเพราะความหึงหวงของเทพีวีนัส ที่เห็นว่าไซคี หญิงสาวชาวมนุษย์ที่งดงามจนผู้คนลืมบูชาตัวเธอ
เป็นนางฟ้าหรือมนุษย์กันนี่
งามยิ่งกว่าวีนัสเทียบกับวีนัสได้เลยนะ
งามจริงงามจัง เป็นมนุษย์ธรรมดาที่งามยิ่งเทพ
ไม่เคยเห็นใครงามได้ขนาดนี้
ที่แม่เรียกมาเนี่ย จะให้ลูกช่วยงานแม่สักหน่อย
วีนัสจึงส่งคิวปิดลูกชายของเธอไปยิงศรรักให้ไซคีหลงรักชายที่อัปลักษณ์ที่สุด
มีอะไรจะให้ลูกช่วยหรือแม่ มีอะไรไม่สบายใจ
แต่คิวปิดพลาดท่าทำศรบาดตัวเองจนตกหลุมรักไซคีเสียเอง ทั้งสองแอบครองรักกัน โดยมีเงื่อนไขว่าไซคีห้ามเห็นใบหน้าที่แท้จริงของคิวปิด แต่สุดท้ายไซคีก็ทำผิดสัญญาเพราะความอยากรู้ คิวปิดเสียใจมากและหนีไป ไซคีเสียใจและพยายามตามหาคิวปิด จนในที่สุดเธอก็ไปขอความเมตตาจากวีนัส ซึ่งกำลังโกรธจัดและหึงหวงความงามของไซคี จึงตัดสินใจแกล้งทดสอบไซคีด้วยภารกิจที่มนุษย์ธรรมดาไม่มีทางทำได้สี่ประการ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอคู่ควรกับลูกชายเทพของเธอหรือไม่
ข้าจะช่วยเจ้าก็ได้ แต่เจ้าต้องผ่านการทดสอบสี่อย่างนี้ได้ก่อน
ภารกิจแรก กองภูเขาเมล็ดพันธุ์ วีนัสนำไซคีไปยังห้องเก็บเสบียงที่มืดทึบ
จงคัดแยกเมล็ดพืชเหล่านี้ให้เสร็จสิ้น ก่อนตะวันตกดิน
พวกเราจะช่วยท่านเอง
ไม่ใช่ฝีมือเจ้าแน่ นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
ภารกิจที่สอง ขนแกะทองคำ ในวันต่อมาวีนัสชี้ไปยังทุ่งหญ้าริมแม่น้ำ ที่นั่นมีฝูงแกะขนทองคำแสนดุร้ายกำลังเล็มหญ้า
จงไปนำขนแกะทองคำของพวกมันมาให้ข้า
อย่าเข้าไปตอนนี้ เจ้าแกะพวกนั้นดุร้ายที่สุดยามแดดแรง จงรอจนถึงยามเย็นเมื่อพวกมันหลับ จงไปเก็บขนแกะสีทองที่ติดตามกิ่งไม้และพุ่มหนามเถิด
ไซคีทำตามคำแนะนำของพุ่มอ้อที่ตลิ่งริมน้ำอย่างระมัดระวัง และเธอก็ได้ขนแกะทองคำปึกใหญ่กลับไปให้วีนัส ภารกิจที่สาม น้ำศักดิ์สิทธิ์จากยมโลก
บททดสอบนี้ เจ้าไม่มีทางผ่านแน่ จงไปตักน้ำจากแม่น้ำสติกส์ที่ไหลลงมาจากยอดเขาแห่งความตาย
ภูเขาลูกนั้นสูงชันและลื่นจนไม่อาจปีนป่าย ที่ปากทางน้ำตกมีมังกรน่าสะพรึงกลัวเฝ้าอยู่ ไซคีเงยหน้ามองยอดเขาและรู้ว่าวาระสุดท้ายของเธอมาถึงแล้ว แต่ในขณะนั้นพญาอินทรีอันสง่างามได้ร่อนลงมาจากท้องฟ้าด้วยความเห็นใจในชะตากรรมของไซคี จึงโฉบเอาขวดแก้วจากมือเธอบินฝ่ามังกรขึ้นไปตักน้ำจากยอดเขากลับมาให้เธอจนเต็ม
เหลือภารกิจสุดท้ายแล้ว และครั้งนี้ต่อให้มีใครช่วย เจ้าก็ไม่รอด
ภารกิจสุดท้ายกล่องความงามต้องห้าม
ข้าเหนื่อยเหลือเกินกับการดูแลลูกชายของข้า ความงามของข้าหม่นหมองไปหมดแล้ว
จงเดินทางไปยังยมโลก ไปขอความงามส่วนหนึ่งจากเทพีเพอร์เซโฟเน ราชินีแห่งความตายแล้วนำกลับมาให้ข้า แต่จงจำไว้ ห้าม ห้ามเปิดกล่องนี้ดูเป็นอันขาด
ไซคีเดินทางฝ่าอันตรายไปยังยมโลกได้สำเร็จ โดยความช่วยเหลือจากหอคอย พูดได้
Go no further, maiden.
สิ่งที่ต้องเตรียม เหรียญ ต้องพกเหรียญไว้ในปาก เพื่อจ่ายเป็นค่าจ้างให้แครอน คนพายเรือข้ามแม่น้ำสติ๊ก เค้กน้ำผึ้ง ต้องถือไว้ในมือทั้งสองข้าง เพื่อใช้เบี่ยงเบนความสนใจของเซอร์เบรัส สุนัขสามหัว ผู้เฝ้าประตูนรก และเทพีเพอร์เซโฟเน่ก็มอบความงามใส่กล่องให้เธอตามที่ขอ แต่สิ่งที่บรรจุอยู่ในนั้นหาใช่ความงามไม่ หากแต่เป็นนิทราแห่งความตาย ควันสีดำพวยพุ่งออกมาและครอบคลุมร่างของเธอ ทำให้ไซคีล้มลงและหลับไหลไป ราวกับคนตาย
ในที่สุดเจ้าก็ไม่รอด
คิวปิด ผู้ซึ่งบัดนี้หายจากความเจ็บปวดทั้งทางกายและทางใจแล้ว ไม่อาจทนทานต่อความคิดถึงที่มีต่อไซคีได้อีกต่อไป เขาแหกการกักขังของวีนัสผู้เป็นมารดา และสยายปีกบินออกตามหาเธอในทันที สายตาอันเป็นทิพย์ของเขามองเห็นร่างของเธอที่นอนไร้สติอยู่บนพื้นดิน หัวใจของเขาดิ่งวูบด้วยความหวาดกลัว คิวปิดร่อนลงจอดข้างกายเธออย่างรวดเร็ว เขาจำกล่องของแม่ได้และเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เทพหนุ่มบรรจงปัดเป่ากลุ่มควันแห่งนิทรารวบรวมมันกลับเข้าไปในกล่องและติดฝาให้สนิท เมื่อไซคีลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอตระหนักได้ว่า ความรักของคิวปิดที่มีต่อเธอนั้นแข็งแกร่งเพียงใด คิวปิดรู้ในวินาทีนั้นเองว่า เขาจะไม่ยอมสูญเสียเธอไปอีก และจะไม่ยอมให้มารดาของตนมาขัดขวางโชคชะตาของพวกเขา
คิวปิดมุ่งตรงไปยังยอดเขาโอลิมปัส อันเป็นที่ประทับของเหล่าทวยเทพ เพื่อเข้าเฝ้ามหาเทพซุส
ข้าแต่มหาเทพผู้เป็นใหญ่ ข้าขอความเมตตาจากท่าน ช่วยอำนวยความยุติธรรมให้กับความรักของข้าด้วย
ได้ทูลขอความเมตตาและความยุติธรรมต่อหน้าบัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์ เล่าถึงความรักที่เขามีต่อไซคี และบททดสอบอันแสนสาหัสที่เธอต้องเผชิญ
ข้าขอประกาศความเป็นเทพให้กับไซคี และจัดพิธีมงคลสมรสระหว่างคิวปิดกับไซคี
ณสว่างสวรรค์แห่งนั้นเอง เทพเจ้าซุสได้ประทานพรและจัดงานวิวาห์อันยิ่งใหญ่ให้แก่ทั้งสอง คิวปิด ความรัก และไซคี จิตวิญญาณ ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเป็นทางการ ต่อหน้าเหล่าทวยเทพทั้งหมด
โอ้โอ้โอ้นิทานจบแล้ว พลังงานดึงดูดกลับมาในหนังสือแล้ว
ถ้าชอบนิทานของแม่มดรูซซี่ กดติดตามกันเลยนะคะ